มาทุกคนกว่าจะตื่นกว่าจะมาแปลเสร็จ <laughs> โอ้ย มาดูความสามารถของตัวละครใหม่กันก่อนนะครับ โดยตัวละครนี้จะมีชื่อว่านักข่าวนั่นเองนะทุกคน และนักข่าวเนี่ยครับสามารถใช้กล้องได้ โดยกล้องเนี่ยครับเราจะมี สอง โหมด ก็คือโหมดกดใช้ไปเลย แล้วก็โหมดกดค้างไว้ เพื่อเล็งตำแหน่งครับ เลือกพื้นที่ที่เราจะสามารถวางตัว Phantom แล้วคำถามถัดมาคือตัว Phantom คืออะไร ตัว Phantom เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมไอตัวเล็กๆที่ตามหลังเราเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมตัวที่พับไม้นี่แหละคือตัว Phantom โดย skill แรกนะครับเราจะสามารถเรียกตัว Phantom ออกมา เพื่อให้ Phantom เนี่ยครับไปยืนดักรอพับไม้ Hunter ได้ เมื่อตัว Phantom เนี่ยครับพับไม้โดน Hunter ความเร็วในการฟื้นตัวของ Hunter เนี่ยครับจะช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆคือ stun นานขึ้น และเมื่อตัว Phantom stun โดนนะครับตัว Phantom เนี่ยครับจะหายไป และความเร็วในการทำลายแผ่นไม้ของ Hunter เนี่ยครับจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม้แผ่นนั้นเป็นไม้ที่ Phantom เนี่ยหรือว่าไอตัวเนี่ยทำการพับลง และยิ่งเมื่อตัว Phantom เนี่ยครับอยู่ห่างจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมากกว่า สิบสอง เมตร อัตราในการโดน stun และการพังแผ่นไม้ของ Hunter เนี่ยครับจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าสมมุติว่าไอตัว Phantom เนี่ยอยู่ไกลจากผู้รอดชีวิตคนอื่น Hunter ยิ่งจะโดน stun นานขึ้น และยิ่งจะพังไม้ช้าลงอะไรประมาณนั้น มาทุกคน skill ถัดไปเนี่ยครับจะเป็น skill การช่วยเนาะ เมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยครับถูกวางอยู่บนเก้าอี้ และอยู่ห่างจาก Hunter นะครับน้อยกว่า สามสิบ เมตร นักข่าวเนี่ยครับสามารถใช้ตัว Phantom เนี่ยไปช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ โดยเมื่อเราเล็งไปเนี่ยครับตัว Phantom เนี่ยมันจะทำการวิ่งไปช่วยโดยอัตโนมัติ เมื่อช่วยเสร็จแล้วเนี่ยครับตัว Phantom ก็จะหายไป แต่ถ้าสมมติว่ามีผู้รอดชีวิตคนอื่นมาช่วยเสร็จแล้ว แล้วตัว Phantom เนี่ยครับกำลังจะวิ่งไปช่วย ตัวละครของ Phantom เนี่ยครับมันจะหายไปอัตโนมัติในระหว่างที่วิ่งเลย และเมื่อตัว Phantom เนี่ยครับอยู่ห่างจาก Hunter น้อยกว่า ยี่สิบ เมตร มันจะแสดงออร่าให้ Hunter เห็นนะครับว่าตัว Phantom เนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือเห็นเงาเลยอะไรประมาณนั้นแหละทุกคน และถ้าใครสงสัยนะครับว่าความเร็วในการทำสิ่งต่างๆของตัวละคร Phantom เนี่ยเท่าไหร่ ก็คือมันก็คือตัวละครทั่วไปเลยทุกคน เอาง่ายๆคือมันเท่ากับ Lucky Guy เลย ข้ามแผ่นไม้ข้ามหน้าต่างทำสิ่งต่างๆเนี่ยครับพับไม้มันคือ Lucky Guy เลย เท่ากันหมด และเมื่อตัว Phantom เนี่ยครับโดน Hunter โจมตีเนี่ยมันจะสามารถโดนโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนะทุกคน แล้วมันจะหายไปเลยอยู่แล้วแหละ ถ้าเกินกว่านี้ก็โกงแล้ว แต่ว่าเมื่อโดนตีเนี่ยครับทุกคนสังเกตเห็นไหม มุมขวามือของ Hunter เนี่ยครับเกจมันจะไม่ขึ้นนะ เอาง่ายๆคือเมื่อ Hunter เนี่ยครับโจมตีตัว Phantom เนี่ยจะไม่ได้เกจแต่ Hunter เนี่ยครับจะหาย cooldown ในการโจมตีไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีตัว Phantom เอาง่ายๆคือเช็ดเลือดไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ และแค่นั้นยังไม่หมดครับ เมื่อตัว Phantom เนี่ยครับหรือตัวนักข่าวถูกโจมตี ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยครับถูกโจมตี ความเร็วของอีกฝั่งเนี่ยครับจะเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาที เอาง่ายๆถ้าสมมติว่าตัว Phantom ถูกตีเห็นไหมทุกคน นักข่าวเนี่ยครับก็จะวิ่งไวขึ้น หนึ่ง วิ ถ้าตัวนักข่าวถูกโจมตี Phantom ก็จะวิ่งไวขึ้น หนึ่ง วิ แต่เขาไม่ได้เขียนบอกเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันเท่าไหร่เนาะแต่ดูจากภาพเนี่ยครับก็วิ่งไวขึ้นเยอะอยู่นะ อันนี้เป็น skill สุดพิเศษเลยนะทุกคน พิเศษใส่ไข่สองฟองแน่นอนนะ เมื่อตัว Phantom เนี่ยครับทำการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่นั่งอยู่ ผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ยครับจะทำการติด Tide Turner ทุกคนฟังไม่ผิดจะได้รับ Tide Turner ฟรีๆเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องอัพ perk มาทุกคนเห็นไหมโดนตีแล้วไม่ล้ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับเขาไม่ได้เขียนบอกนะว่าติด Tide กี่วิ อาจจะประมาณสัก แปด วิก็ได้อันนี้เดานะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าน่าจะต้องเป็นตัว Phantom นะที่ช่วย ถ้าเป็นตัวของนักข่าวช่วยนะครับ คิดว่าไม่น่าติด Tide นะ และอีก skill หนึ่งครับที่โคตรจะโกงเลยเนาะเนี่ยไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่านะ เมื่อระยะห่างระหว่างตัวนักข่าวเนี่ยครับกับตัว Phantom เนี่ยน้อยกว่า แปด เมตร ความเร็วในการเคลื่อนที่ของนักข่าวเนี่ยครับจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์และตัวไอ้ Phantom เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ สอง ตัวเนี้ยถ้ามันอยู่ใกล้กันเนี่ยเนี่ยใกล้กันแบบไม่เกิน แปด เมตร มันจะวิ่งไวขึ้นแบบวิ่งไวขึ้นเยอะด้วยนะ แปดเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน แปดเปอร์เซ็นต์นะ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้น้อยด้วยนะ ทุกคนลองจินตนาการดูว่าจุดหลังจากแบบจุดเครื่องเสร็จอะแล้วเอา perk วิ่งไวตอนท้ายเกมมาบวกไปอีกเป็นเท่าไหร่อะเป็นแบบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ Hunter จะวิ่งตามทันไหมอะถ้าสมมติว่าไม่ได้เอา perk อย่างอื่นมา แต่เขายังมีข้อเสียอยู่นะทุกคน ตัวนักข่าวเนี่ยครับจะทำการถอดรหัสช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งนะครับที่ตัว Phantom เนี่ยถูกโจมตี ความเร็วในการถอดรหัสของนักข่าวเนี่ยครับจะช้าลง สามเปอร์เซ็นต์สูงสุดคือ เก้าเปอร์เซ็นต์โอ้ยแย่เหลือเกิน skill เนี่ยแย่เหลือเกิน มันแค่ สามเปอร์เซ็นต์เองทุกคนพูดตรงๆในเกมประชดนะ คือโดนตีอ่ะโดนตัว Phantom โดนตีมันช้าแค่ สามเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะปั่นยาสูงสุด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ดูจากลักษณะโดยรวมทุกคนคือถ้ามันจะโดนตีแบบ คือแบบสูงสุดจน เก้าเปอร์เซ็นต์น่ะคือมันก็เอาจริงๆมันก็กินเวลาเยอะอยู่นะ โดยรวมเนี่ยครับเราต้องรอดูอีกรอบนึงนะ เพราะว่าถ้ามันมาอย่างนี้จริงๆ มันโกงเอาเรื่องอยู่นะทุกคน ถ้ามันสมมติว่ามันมันใช้ตัว Phantom ช่วยแล้วมันติด Tide แบบ สิบห้า วิอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องเอา Tide ไป ซึ่งคิดว่าจริงๆ ต่อให้ติด แปด วิ มันก็ไม่จำเป็นต้องเอา Tide ไปอยู่แล้ว อาจจะปั่นช้า สิบเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่ว่า ไอตัว Phantom อ่ะเราไม่จำเป็นต้องควบคุมไง มันเหมือนหุ่นของ Mechanic อ่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องควบคุม และตัว Phantom เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันปั่นมันถอดรหัสได้หรือเปล่า ซึ่งน่าจะไม่ได้แหละ แต่ก็พอแบบเออเอามาดักไม้ดักหน้าต่างขู่ Hunter ได้อยู่ ซึ่งโดยรวมเนี่ยครับผมมองว่า ตัวเนี้ยไม่ต้องพก Tide อยู่แล้ว และสามารถเอา perk บนไปก็ได้ บนบน Borrowed Time แล้วก็ perk ซ้าย perk ขวา ซึ่งมันมันมีความสามารถจาก perk ในการจุกด้วย อ่ะทุกคน get ไหมเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องอัพ Tide และมันก็มีตัว Phantom ในการช่วยจุกอ่ะถ้าโดนไล่เนี่ย ก็อ่าตัว Phantom ก็เสกออกมาปุ๊บ อย่าลืมนะว่าเสกออกมาปุ๊บ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรา นักตัวนักข่าวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆคือเสกออกมาก็วิ่งไวแล้ว ตัว Phantom ก็วิ่งไวด้วย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า แล้วพอวิ่งไวไม่พอแถม ถ้าตัว Phantom ไปดักไม้ Hunter ก็ต้องแบบ ก็ต้องตีอ่ะเออรอดักตีอ่ะ อันนี้จะยกตัวอย่างเฉพาะไม้ที่มันจำเป็นต้องผ่านนะ อย่างเช่นไม้บ้านเล็กหรือว่าไม้โรงงาน ไอ้ซึ่งการดักไม้ของตัว Phantom อ่ะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะลำบากหรอก คือ มันก็จะมี pattern ในการพับใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น bot ซึ่ง Hunter เนี่ยครับก็จะสามารถเออดักพอดักทางได้อยู่ แต่คำว่าดักทางได้อยู่คืออะไรทุกคนเราก็จะเสีย cooldown ในการเช็ดเลือดไง get ไหมคือต่อให้ดักพับได้ ซึ่งผมคิดว่าวิธีการแก้ทางเนี่ยครับอาจจะไม่จำเป็นต้องตีนะใช่ไหมสมมติว่ามันพับไม้เนี่ยครับเราอาจจะปล่อยมันพับไปอ่ะแล้วเราก็รอพังไม้เอา แต่การพังไม้เนี่ยครับเราก็จะพังไม้ช้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่งก็ลำบากเอาเรื่องอยู่ แต่ก็ดีกว่าไปตีอ่ะเออตีมันตีมันแล้วยังไงอ่ะแล้วก็เช็ดเลือดหาย cooldown ช้าอีกกว่าจะวิ่งก็ลำบาก คือ รอพังไม้อ่ะในเจมคิดว่านะให้มันพับพับไปรอพังไม้เอาไม่คุ้มอ่ะถ้าจะตีนะเพราะอย่าลืมว่าตีไปแล้วเกจก็ไม่ได้เออทุกคน get ไหมตีไปแล้วเกจก็ไม่เด้งเออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับตัวละครเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเข้ามาเป็นอะไรนะมันจะเข้ามาเป็นไอตัวละครเดินในห้องเฉยๆอ่ะเอาไปเอามาเนี่ยทุกคนสรุปแล้วมันเข้ามาเป็นตัวละครใหม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ในเจมก็งงเหมือนกันนะ ซึ่งตัวละครเนี่ยครับจะเป็นสาวน้อยเวอร์ชั่นโตนะต้องบอกก่อนเป็นสาวน้อยเวอร์ชั่นโตเนี่ยครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าตัวละครนี้คือลูกของออร์เฟียสตอนโตนั่นเอง ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ตามกันดูแล้ว ใช่นั่นแหละโอ้ยเขามีรูปแล้วโชว์รูปให้ดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับเรื่องการไล่เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้จุกโหดอะไรเวอร์วังขนาดนั้นนะคือมันคือไม้บางแผ่นเนี่ยครับ Hunter เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องพังนะแต่ว่าก็อาจจะวนได้แหละก็มีตัว Phantom รอพับซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัว Phantom เนี่ยครับเราจะสามารถสั่งให้มันพับได้หรือเปล่าถ้าสั่งได้เนี่ยครับผมว่าดีนะแต่ถ้ามันพับแบบอัตโนมัติเนี่ยละเอออันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็อาจจะวนวนวนสายวนสายวนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่สาย body block เนี่ยครับผมมองว่าเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าเราสามารถถ่ายอ่ะแล้วก็มันจะมีแบบแป๊บหนึ่งอ่ะเราก็สามารถเดินผ่านให้ตัว Phantom เนี่ยครับมา body block เราได้แล้ว Hunter ก็จะเช็ดเลือดช้าลงอ่ะซึ่งจุดเนี้ยผมมองว่าเป็นจุดที่ดีนะสำหรับคนที่แบบ body block เก่งๆอ่ะส่วนเรื่องการช่วยจากเก้าอี้เนี่ยครับถ้า Hunter เนี่ยไม่ได้เข้มแบบเวอร์ๆอย่างเช่นบอลบอลเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยจากเก้าอี้เนี่ยช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ง่ายนะเพราะว่ามันมีทั้งหนึ่งตัว Phantom สองตัวนักข่าวคือ Hunter เนี่ยครับต้องตีถึงสามแผลเลยนะถึงจะสามารถแบบเอาลงได้อะไม่ให้ไปถึงเก้าอี้อะถึงถ้า Hunter ตีตัว Phantom เราก็สามารถดึงได้เหมือนเดิมแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะ ซึ่งเอาจริงๆในเจมอะในใจอะยังแบบรู้สึกว่ามันจะเข้ามาเป็นตัวละครใหม่จริงเหรอแต่ทีมงานเขาบอกไงว่าเออตัวเนี้ยตัวละครใหม่ก็ต้องเชื่อเขาแล้วแหละอันนี้ Official นะต้องบอกก่อน Official อ่ะคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างทุกคน แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะร้าน The Hunt Shop นั่นเองนะทุกคนถ้าจะเติมเนี่ยครับอย่าลืมร้าน The Hunt Shop ของเราถูกเติมเองแน่นอนแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูที่อ่ารอดูถึงณตอนนี้อาจจะสี่ทุ่มแล้วก็ตามนะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับบอกก่อนนะว่าคลิปนี้นายเจมแปลเองนะซึ่งอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนบ้างเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้แหละเพราะมันยังไม่เข้า test beta นี่ไงอ้างไว้ก่อน